ค่ะนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือขั้นตอนการประกอบผ้าซับนะคะ ก็จากแบบนะคะแพทเทิร์นตัวนี้นะคะจะมีตัวกระเป๋านะคะตัวกระเป๋าชิ้นหน้านะคะ ส่วนตัวนี้ตัวกระเป๋าชิ้นหลังนะคะซึ่งเราประกอบซิปอยู่แล้วนะคะ ส่วนตัวยึดข้างก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะเวลาประกอบปุ๊บเนี่ยชิ้นงานเราจะประกอบลักษณะนี้นะคะเพราะฉะนั้นให้นักศึกษานะคะนำแบบตัวนี้นะคะไปวาดผ้าซับอย่างละ1ชิ้นนะคะ อย่างตัวนี้ตัวกระเป๋าชิ้นหน้านะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะเราไปวาดนะคะอันนี้ครูวาดเรียบร้อยแล้วนะคะมา1ชิ้น ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ นะคะอันนี้ตัวกระเป๋าชิ้นหน้านะคะส่วนตัวนี้คือตัวกระเป๋าชิ้นหลังนะคะ นะคะส่วนตัวนี้คือตัวยึดข้างนะคะ นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราวาดผ้าซับมาอย่างละ1ชิ้นนะคะตอนนี้นะคะอันนี้ขออนุญาตเอา แบบออกก่อนนะคะ เวลาวาดนะคะครูจะเผื่อนะคะเผื่อผ้าซับนะคะ18โดยรอบนะคะซึ่ง ตัวนี้นะคะจะเป็นการเย็บประกอบผ้าซับแบบเย็บแล้วก็พลิกกลับมาเหมือนกับตัวกระเป๋าตัวต้นแบบของเรานะคะก็คือตัวนี้นะคะ สังเกตนะคะเราเย็บนะคะเพราะฉะนั้นเราจะ นำตัวยึดข้างนะคะตัวนี้กับตัวกระเป๋าชิ้นหน้านะประกอบเข้าด้วยกันลักษณะนี้เหมือนกับตัวกระเป๋านะคะ ข้างนอกนะคะ เท่ากับว่าตัวนี้นะคะเราจะประกอบแล้วตัวนี้นะคะตัวนี้ ตัวชิ้นหลังเนี่ยเราเก็บไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปประกอบพร้อมกับตัวซิปนะคะเราจะเริ่มมาจากทำชิ้นนี้นะคะก็คือตัวยึดข้างประกอบเข้ากับตัว กระเป๋าชิ้นหน้านะคะก็คือตัวนี้สังเกตนะคะครูว่าครูจะเผื่อ18โดยรอบนะคะ เพราะอันนี้เดี๋ยวเวลาเราเย็บซิปพร้อมกับซิปเนี่ยเราจะพลิกกลับมานะคะขานี้หลังจากได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะเราก็จะประกอบลักษณะนี้คือเอาด้านโชว์กับด้านโชว์นะคะ สังเกตนะคะจุดกึ่งกลางชิ้นงานยังอยู่นะคะจุดกึ่งกลางชิ้นงานยังอยู่ กึ่งกลางกับกึ่งกลางตรงกันลักษณะนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาประกอบเนี่ยให้นักศึกษานะคะเอาด้านโชว์ กับด้านโชว์ประกอบกันนะคะก็คือด้านนี้ นะคะเอาด้านโชว์ทับกันอย่างนี้เสร็จแล้วก็ให้เย็บค่ะนะคะโดยที่ให้นักศึกษาเย็บเนี่ยจะใช้ด้ายเย็บผ้าเย็บ นะคะจากกึ่งกลางไปซ้ายขวาอย่างเงี้ยนะคะ ด้านนี้นะคะส่วนตัวนี้ก็กึ่งกลางซ้ายขาไปตามรอบนี่เลยนะคะ กึ่งกลางซ้ายขวาไปตามนี้ นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเย็บปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มตรงนี้นะกึ่งกลางนะคะเดี๋ยวครูจะลองทากาวให้ดูนะคะว่าเวลาเราประกอบเนี่ยประกอบลักษณะไหนนะคะแต่ที่จริงเนี่ย เราใช้วิธีการนะคะ การเย็บด้นถอยหลังนะคะตัวนี้นะคะก็เดี๋ยวครูจะใช้กาวเชื่อมให้ดูนะคะเวลาเย็บคร่าวๆเนี่ยเราควรจะเย็บแบบไหนนะคะ นี้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ครูขออนุญาตใช้กาวเชื่อมให้ดูก่อนนะ ตัวนี้ครูก็จะทากาวตรงนี้นะคะ นิดเดียวนะคะทากาวเชื่อม นะคะอันนี้ทากาวเชื่อมให้ดูนะคะว่าหลังจากที่เราประกอบปุ๊บเนี่ย จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ คร่าวๆนะคะอันนี้ นะคะส่วนด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะ ตัวนี้ครูก็จะทาด้านนี้นะคะด้านที่เราจะประกอบ นี่นะคะ นะคะ สังเกตนะคะ ส่วนนี้นะคะเราจะประกอบเข้าด้วยกันนะคะอันนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาติดเนี่ยเรากึ่งกลางตรงกันลักษณะนี้นะคะ นะคะ เวลาประกอบลักษณะนี้ปุ๊บนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็จะไปตามนะคะ ตามขอบนะคะด้านข้างตัวนี้เลยนะคะ เหมือนกับเราประกอบตัวกระเป๋านะคะ ชิ้นหน้าเข้ากับตัวยึดข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้ ด้านนี้นะคะส่วนตัวนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ นะคะไปตามเส้นรอบของตัวนี้ ตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาประกอบมาปุ๊บเนี่ย ตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้สังเกตนะคะ ตัวนี้ นะคะ นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูก็จะเย็บตรงนี้ค่ะนะคะ เย็บเชื่อมนะคะระหว่างตัวยึดข้าง ข้างบนกับตัวกระเป๋า ชิ้นหน้านะคะนี้ นะคะเพราะฉะนั้นเวลาประกอบมาปุ๊บสังเกตตัวนี้จะอยู่ลักษณะนี้นะคะตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ ให้ดูนี่นะคะเท่ากับว่าตัวนี้คือจะเหมือนกับตัวนี้ค่ะที่เราเย็บนะคะตัวยึดข้าง เข้ากับตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาประกอบปุ๊บเนี่ยตัวนี้ก็จะไปอยู่ลักษณะนี้ซ้อนอยู่ข้างใน เป็นถุงผ้าของตัวนี้ค่ะ สังเกตนะคะอันนี้จะซ้อนอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวครูไปเย็บตัวนี้ก่อนนะคะครูเย็บตัวนี้เชื่อมกับตัวนี้ก่อนนะคะแล้วก็หลังจากเย็บตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะประกอบเข้ากับซิปนะคะ ค่ะนะคะหลังจากที่เราเย็บผ้าซับนะคะอันนี้สังเกตผ้าซับนะคะครูก็จะเย็บ ตัวนี้เข้าประกอบเข้ากับตัว ยึดข้างนะคะยึดข้างบน ประกอบเข้ากับตัวกระเป๋าชิ้นหน้านะคะอันนี้นะคะ สังเกตนะคะเวลาเย็บเนี่ย ก็จะเย็บถึงตรงนี้นะคะเท่ากับตัวนี้ นะคะ ตัวนี้ก็คือเย็บด้านโค้งนะคะ เข้ากับตัวกระเป๋าชิ้นหน้านะคะนะคะตัวนี้คือข้างนอกนะคะ ส่วนตัวข้างในก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวครูจะประกอบนะคะก็คือตัวนี้แต่ขั้นตอนต่อไปก็คือจะเอาตัวนี้ประกอบเข้ากับตัว ผ้าซับตัวนี้ประกอบเข้ากับตัวนี้นะคะส่วนตัวกระเป๋านะคะ ชิ้นหลังนะคะที่ประกอบซิปนะคะอันนี้คือประกอบอยู่ลักษณะนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็คือจะมีตัวผ้าซับ ที่เมื่อกี้เราตัดไว้แล้วนะคะก็คือตัวนี้ ก็คือตัดเท่ากับแบบตัวนี้เลยนะคะ นะคะส่วนอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะวัสดุที่เราจะใช้เพิ่ม ต่อจากนี้นะคะก็คือเป็นซิปค่ะ อันนี้จะเป็นซิปแยกนะคะ ตัวกระเป๋านะคะชิ้นหน้าของเรายาวสุดนะคะก็คือยาวที่16นิ้วนะคะเพราะฉะนั้นซิปที่เราจะใช้เนี่ย ครูจะใช้ซิปนะคะยาว นะคะเผื่อไป ข้างละครึ่งนิ้วนะคะเพราะฉะนั้นความยาวซิปที่เราจะใช้นะคะก็คือตัวนี้นะคะจะอยู่ที่17นิ้วค่ะนะคะตัวนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยให้นักศึกษา แบ่งกึ่งกลางของซิปค่ะนะคะสมมุติอันนี้นะคะเราก็พับก็ได้ค่ะนะคะ พับเหมือนกันผ้านะคะเสร็จแล้วเนี่ยให้นักศึกษา mark กึ่งกลางชิ้นงานนะคะก็คือตัวนี้ นะคะเพราะฉะนั้นกึ่งกลางชิ้นงานของซิปก็จะอยู่ตรงนี้ นะคะเพราะฉะนั้นเวลาประกอบเนี่ยเราก็จะประกอบจากกึ่งกลางไปซ้ายขวานะคะส่วนด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะเราก็จะประกอบจากกึ่งกลางไปซ้ายขวาก่อนนะคะ ตอนนี้เราจะเริ่มทากาวนะคะก็คือ step แรกนะคะอันดับแรกนะคะให้เราทากาวนะคะ ซิปค่ะนะคะ ขอบด้านข้างของซิปนะคะอันนี้เราจะไปประกอบทีละอันนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ครูก็จะทากาวนะคะ ไปซ้ายขวานะคะอันนี้ ทั้งสองข้างเลยนะคะ อันนี้เราจะเย็บแบบ ปิดรอยเย็บไม่ให้เห็นรอยซิปนะคะอันนี้เย็บแบบตลบนะคะตัวนี้ ด้านนี้เสร็จแล้วก็มาทาอีกด้านหนึ่งนะคะตัวนี้ ที่สำคัญนะคะเวลาทากาวเนี่ย ไม่ควรจะทาเลอะบริเวณตรงนี้นะคะเพราะเดี๋ยวเวลารูดซิปปุ๊บเนี่ยจะมีปัญหา นะคะเราจะรูดยากนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะการทากาวของซิปนะคะ ตอนนี้ให้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเราทากาวนะคะเสร็จแล้วเนี่ยให้สา ปล่อยให้แห้งก่อนนะคะเสร็จแล้วเนี่ย เราจะมาทากาวชิ้นหน้าก่อนนะคะก็คือตัวนี้ นะคะ ให้ทาด้านหลังตรงนี้นะคะ เนี่ยโดยรอบตรงนี้นะคะ อันแรกก่อนนะคะ เราก็จะทาตรงนี้นะคะ เราจะประกอบชิ้นนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปประกอบตัวกระเป๋าชิ้นหลังที่เป็นตัวประกอบซิปอยู่นะคะสังเกตนะคะทากาวนะคะ ให้นักศึกษาทากาวจากตรงนี้นะคะ แค่ขอบนะคะตรงนี้นะคะเราก็รอแห้งนะคะ ตอนนี้ทาเสร็จแล้วนะคะเราก็จะ ทากาว ด้านโชว์นะคะก็คือด้านนี้นะคะ ด้านไม่ใช่ด้านนอกตรงนี้นะคะทาด้านในตรงนี้ นะคะทาประมาณสัก1 4โดยรอบก็ได้ค่ะนะคะอันนี้ ตอนนี้เดี๋ยวครูก็ทากาวประมาณนี้นะคะ ทานิดนิดนะคะห้ามทาเยอะนะเดี๋ยวเวลาพลิกออกมาปุ๊บเนี่ยจะเห็น นะคะ กาวเลอะออกมาข้างนอกนะคะ ตัวนี้ นะคะ ตัวนี้ทาเสร็จแล้วนะคะก็ทิ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาทากาวชิ้น นะคะ ชิ้นหลังนะคะที่เป็นตัวประกอบซิปเดี๋ยวค่อยทาก็ได้นะคะให้ประกอบชิ้นหน้าให้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะงงนะคะ นะคะตอนนี้ ตัวนี้ทาแห้งเสร็จแล้วนะคะซิปเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทากาวด้านนี้นะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้วเนี่ยให้นักศึกษาประกอบซิปก่อนนะคะ สังเกตนะคะเวลาซิปเนี่ยเวลาเราเย็บพลิกแบบนี้ปุ๊บเนี่ยตัวนี้เนี่ยให้นักศึกษาคลิปตรงนี้นิดหนึ่งนะคะตรง มุมที่เป็นรอยต่อตรงนี้ ตรงนี้นะ ให้มันเสมอกับตรงนี้นะคะไม่ต้องตรงรูนะคะก่อนที่จะ เพราะว่าเวลาเย็บตัวนี้ปุ๊บเนี่ย เวลาเราเย็บพวกนี้เนี่ยตัวนี้มันจะกลับออกมาเงี้ยนะคะอย่างเงี้ย ตัดนิดนึงนะคะ ตัดเข้าไปแค่18นะคะ ให้ตัดระหว่างซี่2ซี่ตัวนี้นะคะซี่ที่เราเย็บกับซี่ถัดไปนะคะให้ตัดตรงกลางตรงนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็เช่นเดียวกันสังเกตตัวนี้มันจะ ล้ำไปข้างใต้นะคะแล้วก็คลิปนิดนึงนะคะ ตัวนี้ให้มันเวลาเราใส่นะคะตัวนี้ นิดนึงนะคะสังเกตนะคะ นิดเดียวจริงๆนะคะอันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะพอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะเราก็ติดนะคะ ติดกาวตรงนี้เสร็จเรียบร้อยติดกาวตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็ประกบกันแบบนี้ได้เลยนะคะโดยที่ ให้ซิปนะคะกึ่งกลางกับกึ่งกลางตรงกันนะคะอันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาติดช่องซิปตัวนี้นะคะ ติดนิดเดียวนะคะ ตัวนี้ติดไปเรื่อยๆนะคะติดไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นช่องไฟตรงนี้ควรจะติดให้มัน เท่าๆกันนะคะ ตัวนี้ นะคะอันนี้เมื่อกี้เราเก็บนิดนึงแล้วนะคะตัวนี้มันก็จะ ตัวนี้จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ตัวนี้ นะคะ ตัวนี้ก็จะไปด้านนี้ นะคะสังเกตตัวนี้นะคะเวลาติดก็จะอยู่ลักษณะไปตามโค้งเลยค่ะนะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ติดไปตลอดแนวเลยนะคะ ตัวนี้ก็ติดนะคะ เสร็จแล้วตัวนี้ก็ หักมาตามรอยโค้งของเราเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สังเกตนะคะเวลาเราติดปุ๊บเนี่ยซิปก็จะอยู่ลักษณะนี้ นะคะ เวลาประกอบปุ๊บจะอยู่ลักษณะนี้นะคะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ อันนี้เราจะ ทากาวด้านหลังนะคะอันนี้เมื่อกี้เราทากาวด้านหน้านะคะเราจะทากรอบข้างล่างซิปตัวนี้นะคะเพื่อจะไปประกอบผ้าซับนะคะอันนี้ หลังจากนั้นเราก็มาทากาวข้างล่างซิปตัวนี้ นะคะ ข้างล่างนะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะสังเกตนะคะ ครูจะทากาวข้างขอบล่างซิปตัวนี้ นะคะ ตัวนี้เห็นเนาะ ค่ะ เพราะฉะนั้น เวลาเราทากาวตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็รอกาวแห้งค่ะนะคะ หลังจากนั้นผ้าซับที่เราทาเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือตัวนี้ นะคะ สังเกตนะคะเวลาประกอบปุ๊บเนี่ย เราจะใช้นะคะด้านตัวนี้ นะคะ ติดลักษณะนี้ออกมานะคะ ตัวนี้ ด้านนี้นะ เอาด้านนี้กับด้านนี้ประกอบกันลักษณะนี้นะคะส่วนตัวนี้เนี่ยให้นักศึกษาแยกออกก็ได้นะคะเพื่อจะไปติดนะคะ ตัวนี้ดึงออกก็ได้ค่ะอันนี้นะคะเดี๋ยวเพื่อเราจะไปประกอบเข้ากับอีกซีกหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้น แยกซิปออกได้เลยนะคะ อันนี้นะคะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ ตัวนี้ก็จะติดลักษณะนี้เพราะฉะนั้นกึ่งกลางชิ้นงานเรายังอยู่นะคะให้เรามาร์กกึ่งกลางชิ้นงานออกมานะคะ กึ่งกลางชิ้นงานอยู่ตรงนี้ นะคะ สังเกตกึ่งกลางชิ้นงานอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ติดกึ่งกลางชิ้นงานเช่นเดียวกันค่ะนะคะอันนี้กึ่งกลางชิ้นงานอยู่ตรงนี้ นะคะมาร์กออกมาข้างนอกจะได้เห็นนะคะ นะคะตัวนี้ก็จะมีกึ่งกลางชิ้นงานนะคะ ให้นักศึกษาติดนะคะเพราะฉะนั้นตัวกระเป๋ากับตัวนี้จะอยู่ตรงข้ามกันนะคะอันนี้อยู่ด้านนี้นะ ส่วนตัวนี้ก็จะวางอยู่ลักษณะนี้ นะคะเพราะฉะนั้นเวลาติดปุ๊บเนี่ยให้นักศึกษาติดเนี่ยให้ติดข้างล่างนะคะ ข้างล่างกรอบซิปตัวนี้นะคะ ตัวนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตัวนี้อยู่ลักษณะนี้ อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะติดตามนี้เลยนะคะ นะคะอยู่ด้านนี้นะคะ ตัวนี้ก็ติดลักษณะนี้นะคะติด ข้างล่างซิปนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ติดไปนะคะ ไม่เป็นไรตัวนี้ผ้าซับ เดี๋ยวเวลาเราเย็บไปเดี๋ยวมันจะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราพอได้ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาตอกเย็บค่ะนะคะสังเกตผ้าซับ จะอยู่ตรงข้ามกันอันนี้นะคะเราก็จะตอกเย็บตามแนวนี้ นะคะ ก็คือแนวนี้ แนวซิปตามขอบซิปตรงนี้นะคะหลังจากที่เราตอกเย็บเสร็จแล้วตัวนี้ก็จะพลิกกลับไป นะคะ ตัวนี้ก็จะไปอยู่ในช่องของตัวนี้ นะคะตัวนี้ก็จะเป็นถุงของตัวนี้ค่ะนะคะ อันนี้ สังเกตไหมคะตัวนี้ก็จะไปอยู่ของถุงของตัวนี้เพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นรอยเย็บ นะคะเย็บซิปแบบนี้ นะคะ นะคะพอเย็บเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาประกอบตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะ โอเคนะคะอันนี้เดี๋ยวเราตอกเย็บนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้นักศึกษาตอกเย็บตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะคะนี่นะคะตอกเย็บตามแนวซิปตรงนี้มาเลยค่ะ นะคะ ถึงด้านนี้นะคะ นะคะอันนี้คือตัวกระเป๋าชิ้นหน้านะคะส่วนตัวกระเป๋าชิ้นหลังเช่นเดียวกันนะคะก็คือตัวนี้ นะคะ แล้วก็ผ้าซับนะคะที่เราตัดเรียบร้อยแล้วอันนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นซิปอีกข้างหนึ่งนะคะที่เราแยกออกเมื่อสักครู่นะคะ ตอนนี้เราก็จะทากาวด้านนี้นะคะทากาวขอบด้านนี้นะคะเพื่อประกอบซิปก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ทากาวขอบก่อนนะคะ ด้านนี้นะคะเฉพาะริมนะคะไม่ต้องอัดหมดนะคะ เสร็จแล้วก็เวลาเป็นขุยเนี่ย ให้รูดขุยเข้าไปข้างในนะคะอันนี้ นะคะ อันนี้ทาเสร็จนะคะก็รอแห้งนะคะเราก็มาทาด้านนี้ ทาผ้าซับค่ะนะคะ อันนี้ครูจะเอาเปื้อนตรงที่ตรงนี้นะคะทากาวด้านโชว์นะคะ ด้านที่เราโชว์นะคะด้านนี้ ประมาณสัก1 สีนะคะอันนี้ ทาไว้เผื่อว่าเดี๋ยว เราทำเสร็จเราจะได้ไม่ต้องทาอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคนะคะอันนี้แห้งแล้วนะคะอันนี้เก็บไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยกึ่งกลางชิ้นงานของซิปนะคะยังอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเราประกอบชิ้นงานจากกึ่งกลางไปซ้ายขวานะคะตัวนี้ สังเกตนะคะดูครูจะมีกลางชิ้นงานอยู่ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาประกอบเนี่ย เราก็จะประกอบจากกึ่งกลางชิ้นงานตัวนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นช่องไฟสองข้างเท่ากันนะ ไม่ใช่ข้างโน้นติดชิดข้างนี้ติดห่างไม่สวยนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้น สังเกตนะคะสี ระยะห่างช่องซิปเนี่ย นะคะอันนี้ ตัวนี้เท่านี้นะคะตัวนี้ก็ควรจะเท่ากันนะคะ โอเคนะคะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บก็ติดจนสุดเลยนะคะ อันนี้จะง่ายหน่อยเพราะว่าเป็นซิปแนวตรงค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะติดแล้ว นะคะ กึ่งกลางชิ้นงานปุ๊บอันนี้คือด้านหน้านะคะ อันนี้คือข้างหลังนะคะก็รูดนิดหนึ่งนะคะแล้วก็เราจะมาทากาวนะคะ ปลายซิปนะคะขอบซิปข้างล่างนะคะอันนี้ ขอบซิปตัวนี้นะคะ นะคะอันนี้ นะคะอันนี้ก็รอแห้งนะคะ พอนี้เสร็จนะคะรอแห้งอันนี้แห้งเรียบร้อยแล้วเมื่อสักครู่เราทาแล้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยกึ่งกลางชิ้นงานเนี่ยอย่าลืมมาร์กไว้เหมือนเดิมนะคะ กึ่งกลางชิ้นงานที่ ของซิปนะคะอันนี้ ซิปก็อยู่ตรงนี้นะคะ ด้านนี้นะคะกึ่งกลางชิ้นงานส่วนตัวนี้ก็กลางชิ้นงานอยู่ด้านนี้นะคะ ก็มาร์กออกมาข้างหลังนะคะ ตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาประกอบปุ๊บเนี่ยเอาด้านนี้ คว่ำลงนะ เอาด้านโชว์คว่ำอยู่ข้างใต้นะคะอันนี้ด้านนี้ไม่โชว์นะเสร็จแล้ว วางกลางแบบกลางให้ตรงกันอันนี้ นะคะ ตัวนี้ก็ติดกลางๆนะคะ เดี๋ยวนะครูไม่แน่ใจว่าครูติดชิ้นโอเค นะคะ อันนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะติดขอบล่างนะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะตัวนี้สังเกตนะคะ ผ้าซับจะอยู่ตรงข้ามกันนะคะกับตัวกระเป๋านะคะเสร็จแล้วเนี่ยพลิกมาด้านนี้ นะคะเราก็จะตอกเย็บค่ะนะคะตอกเย็บตรงนี้ อันนี้นะคะ ตอกเย็บ ซิปแล้วพร้อมกับผ้าซับนะคะอันนี้ตอกเย็บให้เสร็จนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะตัวชิ้นหน้านะคะที่เราประกอบเมื่อสักครู่นะคะ เมื่อกี้ผ้าซับมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม เราก็จะตอกเย็บนะคะแค่นี้นะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะตอกเย็บ ตอกจากด้านนี้นะคะมาถึงด้านนี้แล้วเย็บให้เสร็จนะคะตอนนี้เดี๋ยวครูจะตอกนะคะ แล้วก็จะเย็บนะคะ2ชิ้นนี้ให้เสร็จนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยสู่ขั้นตอนการประกอบนะคะสังเกตนะคะตัวนี้ครูก็จะตอกเย็บนะคะ ชิ้นนี้ครูตอกเย็บโดยที่ผ้าจะอยู่ลักษณะนี้ นะคะส่วนชิ้นนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะครูก็จะตอกเย็บตัวนี้ผ้าก็จะอยู่ตรงข้ามกันสังเกตนะคะผ้าซับจะอยู่ตรงข้ามกัน หลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วเนี่ยผ้าซับก็จะพลิกกลับไปด้านนี้นะคะจะไปเก็บรายละเอียดพวกนี้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นฝีเย็บที่เราเย็บโชว์อยู่ด้านนี้นะคะตอนนี้เดี๋ยวครูจะไปตอกนะคะก็ เดี๋ยวครูจะตอกเย็บนะคะตอกเย็บจากตัวนี้นะคะก็เริ่มจากตัวนี้นะคะตัวนี้ตอกจากริมได้เลยนะคะแต่ว่าเวลาเราติดเนี่ย เราติดจากจุดกึ่งกลาง ไปซ้ายขวานะคะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะก็คือซี่ตอกค้อนเขียงนะคะ แล้วก็ตอกเสร็จแล้วเราก็จะเย็บนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวครูตอกแล้วก็เดี๋ยวครูจะเย็บนะคะ ค่ะนะคะหลังจากที่เราเย็บนะคะเย็บ ตามแนวซิปเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือตัวนี้นะคะอันนี้ครูเย็บแล้วนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็คือมีฝีเย็บอยู่ นะคะตลอด แนวซิปด้านนี้นะคะ หลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วนะคะเก็บด้ายให้เรียบร้อยนะคะแล้วเราก็จะทากาวนะคะ ให้นักศึกษาทากาวนะคะตามขอบซิปตรงนี้นะคะโดยรอบนะคะ ด้านนี้ผ้าซับก็รอบบนตัวกระเป๋าที่เป็นตัวผ้าซับทั้งหมดนะคะ ส่วนตัวนี้ก็ทา ขอบนะคะ ทาประมาณสักครึ่งนิ้วโดยรอบนะคะอย่างเงี้ยนะคะ ครึ่งนิ้วโดยรอบนะคะ แล้วก็ตามแนวซิปนะคะที่เราเย็บนะคะแล้วก็ผ้าซับก็เช่นเดียวกันนะคะ รอบเลยนะคะหลังจากตัวนี้เสร็จนะคะให้นักศึกษาพอได้ตัวนี้ปุ๊บดูอันนี้คือข้างในอันนี้คือข้างนอก นะคะ เราก็จะพลิกผ้าตัวนี้ลงไปนะคะโดยที่เวลาพลิกผ้าไปปุ๊บเนี่ยให้นักศึกษา ค่อยๆแต่งกดนะคะให้ผ้าซับให้มันแนบ นะคะเมื่อกี้เราทากาวแล้วนะคะมันก็จะอยู่นะคะ ตัวนี้เพราะเวลาเรารูดซิปเนี่ยเดี๋ยวบางทีเนี่ยผ้าซับมันจะขึ้นมานะคะ อันนี้ ก็กดลงไปนะคะ ฉะนั้นตัวนี้มันก็จะ แนบกับกาวที่เรามีอยู่นะคะ พอนี้กดตัวนี้ไปนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเวลาประกอบตัวนี้นะคะสังเกตนะคะจุดกึ่งกลางชิ้นงานยังอยู่นะคะ จุดกึ่งกลางชิ้นงานยังอยู่นะคะให้ถุงผ้าซับให้อยู่นะคะตามขอบตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้กึ่งกลางตรงกันนะคะ ส่วนผ้าซับส่วนที่เกินมาเดี๋ยวเราค่อยตัดนะคะเพราะฉะนั้นติดทีละครึ่งค่ะนะคะอันนี้ พอตัวนี้เสร็จนะคะแล้วก็กดไปนะคะ นะคะ แล้วก็กดผ้าซับให้อยู่ในร่องนะคะอันนี้ นะคะส่วนด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ติดทีละมุมนะคะ นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ให้มันอยู่ในร่อง นะคะ ตัวนี้นะคะตัวนี้รีดให้มัน นะคะให้มันพอดีกับตัวกระเป๋าเรานะคะ ตัวนี้นะคะ นะคะ ตัวนี้ สังเกตนะคะตัวนี้จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ ถ้าตัวนี้มันย่นนักศึกษาวางนี้นะคะกด ริมนะคะ เพราะหนังบางคนอาจจะนิ่มค่ะนะคะกดนิดนึงนะคะ ใช้ค้อนทุบขอบตรงนี้หน่อยนึงนะคะ นะคะสังเกตไหมคะผ้าซับส่วนที่เกินนะคะตรงนี้นะคะให้นักศึกษาตัดออกให้หมดนะคะ ให้ชิดกับขอบหนังเลยนะคะ ตัวนี้ก็ตัดเลยนะคะ ตัวนี้ตัดให้ชิดขอบเลยนะคะ นี่คือตัวกระเป๋าชิ้นหน้านะคะที่เราประกอบ ถุงผ้าซับ นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเปิดซิปออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะไม่เห็นรอยเย็บนะคะ ที่เป็นขอบซิปนะคะ แต่ถ้านักศึกษาท่านไหนที่ไม่ได้ติดแบบนี้นะคะ คืออาจจะติดผ้าซับไปเลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยประกอบตัวกระเป๋าก็ได้นะคะแต่อันนั้นเนี่ย เราจะเห็นขอบนะคะขอบ ที่เป็นรอยต่อนะคะระหว่างชิ้นหน้ากับตัวยึดข้างนะคะบางคนบอกว่า ติดผ้าซับก่อนแล้วเรามาประกอบทีหลังได้ไหมนะคะอันนี้ได้นะคะอันนี้ แต่ว่ามันจะเห็นขอบที่อยู่ด้านนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาติดออกมาปุ๊บเนี่ยสังเกตไหมคะผ้าซับมันจะอยู่ในถุงของตรงนี้นะคะ ตัวนี้อันนี้คือด้านหน้านะคะผ้าซับก็จะแนบนะคะซิป ตัวนี้นะคะอันนี้ โอเคนะคะอันนี้คือตัวกระเป๋าชิ้นหน้านะคะส่วนตัวกระเป๋าชิ้นหลังเช่นเดียวกันค่ะนะคะเราก็จะทากาวนะคะตอนนี้ครูทากาวเรียบร้อยนะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะครูก็จะทากาวขอบ ซิปนะคะรอบผ้าซับตรงนี้นะคะก็คือรอบตัวนี้เลยนะคะครึ่งนิ้วโดยรอบ ส่วนหนังก็เช่นเดียวกันค่ะครึ่งนิ้วโดยรอบนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็พลิกมาด้านนี้นะคะ โดยที่เวลาพลิกมาเนี่ยกึ่งกลางชิ้นงานยังตรงกันอยู่นะคะ อันนี้กึ่งกลางชิ้นงานตรงกันนะคะ นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ นะคะที่สำคัญนะคะตัวนี้ต้องรีดนะคะอย่าให้ผ้าซับขึ้นมานะคะ ตัวนี้นะคะตัวนี้ พอติดตัวนี้ปุ๊บเนี่ย นะคะทุบนิดนึง นะคะอันนี้ นะคะ ส่วนผ้าซับส่วนที่เกินนะคะ ให้นักศึกษาตัดออกนะคะเพราะฉะนั้น2ชิ้นนี้ เสร็จนะคะก็คือตัวนี้ชิ้นหน้า กับชิ้นหลังตัวนี้เสร็จนะคะแล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือขั้นตอนการประกอบตัวกระเป๋านะคะ ก็ใกล้เสร็จแล้วค่ะนะคะก็พอถึงตัวนี้ประกอบตัวกระเป๋าเสร็จนะคะ แล้วก็ใส่ตัวดีด้านข้างห่วงตัวดี ไว้ด้านข้างนะคะเพื่อรอสายสะพายข้างนะคะ